สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ เข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับแล้วก็เกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับของ Call of Duty นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการ collab กันนะครับระหว่าง Call of Duty และ Street Fighter หก นั่นเองนะครับ อ่ะต้องบอกว่าเป็นการอัปเดตกิจกรรมเพิ่มเติมนะที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ สำหรับการ collab กันนะของ Street Fighter หก แล้วก็ Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะเป็นอะไร แล้วมีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามาตรงคำว่ากิจกรรมนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้ นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้เรากดไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะมาอยู่หน้านี้นะครับถ้าเราเจอหัวข้อที่เขียนว่านักสู้ตู้เกมเนี่ยให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีชื่อว่านักสู้ตู้เกมนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่เขาจะจำลองนะครับให้เราเนี่ยเสมือนว่ากำลังเล่นตู้อาร์เคดอยู่นั่นเองนะครับหรือว่าตู้อาร์เคดที่หลายคนรู้จักนะครับเห็นไหมมันจะมีจอโยกมีปุ่มกดนะครับ อ่าซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามโหมดนะครับย่อยๆให้เราได้ทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละโหมดว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันน่าสนใจยังไงมีอะไรให้เราทำบ้างนั่นเองนะครับ อ่า นะครับสำหรับโหมดแรกนะครับมีชื่อว่าสุ่มคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ สำหรับในโหมดนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาจะทำการแรนดอมคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับมาให้เราเนี่ยทำการต่อสู้ด้วยนั่นเอง นะครับ นะครับให้เราเนี่ยทำการต่อสู้ให้ชนะนะครับถ้าเราชนะเนี่ย เราจะได้รับของรางวัลรายวันด้วยนะนะครับซึ่งวิธีการรับอของรางวัลรายวันเนี่ยให้เราทำให้เราเนี่ยทำการชนะคู่ต่อสู้นะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ครบห้าครั้ง นะครับโดยที่เมื่อทำการสุ่มคู่ต่อสู้แล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่ใส่ perk ให้กับตัวละครนะครับใส่ perk ให้กับตัวละครแล้วตัวเกมเนี่ยจะเล่นให้เราโดยอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับว่ามันเล่นยังไง นะครับ อันนี้ผมใส่ perk ไว้เรียบร้อยแล้วนะนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่ามันคือโหมดอะไรนะครับให้เราทำการกดเริ่มครับ อ่ะตัวเกมก็จะสุ่มคู่ต่อสู้มาให้เราแบบนี้นะครับก็คือจับคู่ต่อสู้ให้เรา นะครับ เห็นป่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่เราเนี่ยใส่ perk ให้กับตัวละครซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ นะถ้าเราชนะนะครับเราก็จะได้รับอของรางวัลแต่ถ้าเกิดเราชนะติดต่อกันห้าครั้งเนี่ยเราจะได้รับอ ของรางวัลรายวันนั่นเอง นะครับ เห็นไหมถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของของรางวัลตรงนี้ด้วยเห็นป่ะ ซึ่งเป็นของรางวัลรายวันนะ แต่เราว่าแต่เราเนี่ยจะต้องชนะให้ได้ห้าครั้งติดต่อกันนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือโหมดสุ่มคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ในโหมดต่อไปนะครับก็คือโหมด Challenge นะครับ สำหรับในโหมด Challenge เนี่ยจะเป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยทำการต่อสู้กับบอทนั่นเองนะครับ โดยที่โหมด Challenge เนี่ยก็คือจะให้เราเนี่ย เอาชนะบอทให้ได้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ถ้าเราทำตามที่ตัวเกมกำหนดได้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญ G ที่เป็นเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองนะครับ เพื่อนำไปรับอุปกรณ์หรือว่า perk ที่นำมาสวมใส่ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมดศึกกระชับมิตรนั่นเองนะครับ สำหรับในโหมดศึกกระชับมิตรเนี่ยจะเป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยทำการเล่นกับเพื่อนครับ เพื่อนที่เราได้ทำการ add friend ด้วยเพื่อนที่เราได้ทำการ add friend ไว้หรือว่าเพื่อนที่เราเนี่ย อ่าเล่นเกมด้วยกันเป็นประจำนั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดกระศึกกระชับมิตรนะเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้คือสามโหมดหลักๆนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับ เวลาเล่นกิจกรรมตัวนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหรียญที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเหรียญ G นะครับ ที่ผมบอกไป นะครับสำหรับเหรียญ G เนี่ยที่เป็นเหรียญทองเหรียญเงิน เหรียญสีม่วงเนี่ยครับที่อยู่ตรงหน้าจอทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้รับอุปกรณ์ครับ ให้เราไปตรงคำว่าโรงงานตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับ ต้องใช้เหรียญ G ในการที่จะสุ่มเพื่อนำมารับ perk เหล่านี้ครับ โดย perk เหล่านี้นะครับ ก็จะมีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับ A ระดับ B ระดับ S ขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า perk จะมีทั้งหมดด้วยกันสามสัญลักษณ์นะครับหนึ่งก็คือเป็นรูปหัวใจ สองนะครับเป็นรูปหมัดนะครับสามนะครับเป็นรูปแผ่นดิสนั่นเอง ถามว่าตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ มันแตกต่างกันที่ค่าสถานะ ค่าพลัง ระยะเวลาในการ cooldown นะครับ แล้วก็สถานะของเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆจะต้องไปศึกษาให้ดีนะว่า perk แต่ละตัวที่เราทำการใส่ให้กับตัวละครเนี่ย มีค่าสถานะอะไรบ้าง ระยะเวลาในการโจมตีเท่าไหร่ ระยะเวลา cooldown เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับที่จะได้รับหลังจาก ใช้พลังไปแล้วเนี่ยหรือว่าโจมตีไปแล้วเนี่ยคืออะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องอ่านให้ดีนะครับ โดยที่เราสามารถใส่ perk ให้กับตัวละครนะครับ ได้ถึงห้า loadout ด้วยกันนะครับนี่เห็นปะ อันนี้ loadout แรกนะครับที่ผมใช้เนาะ นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนที่เหลือยังไม่ได้ใส่เนาะ นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถใส่ loadout หรือว่า perk ให้กับตัวละครได้ถึงห้าช่องเลยทีเดียวนะครับ ได้ถึงห้า loadout เลยทีเดียว แต่ perk ที่เราสามารถติดให้กับตัวละครเนี่ยสามารถใส่ได้สูงสุดนะครับหกช่องด้วยกัน นะครับ ทีนี้แล้วถามว่าภารกิจที่เราจะต้องทำในส่วนของกิจกรรมตัวนี้คืออะไรครับ นั่นก็คือนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับรางวัลตรงนี้จำเป็นจะต้องใช้ตั๋ว ที่เป็นตั๋ว G นะครับ ที่เป็นตั๋ว G ตั๋วสีน้ำเงินนะครับ ที่เอามาสะสมคะแนนเพื่อปลดล็อกของรางวัลในแต่ละเลเวลนั่นเอง นะครับ นะครับ โดยที่ ของรางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เลเวลนะครับ ยี่สิบห้า เลเวล ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นในส่วนของถุงมือที่ใช้ต่อสู้ของริวนั่นเองนะครับ ของริวนะครับ จาก Street Fighter หก นั่นเองนะครับ อ่า ถามว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยได้มาจากการทำอะไรครับ ได้มาจากการทำภารกิจนะครับสำหรับใครที่ยังทำภารกิจไม่สำเร็จนะ ให้ให้เราทำการกดไปที่คำว่าภารกิจตรงนี้ครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยคือผมเนี่ยทำภารกิจเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าของใครยังไม่ได้ทำนะครับ มันจะขึ้น มีภารกิจให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทั่วไป ภารกิจรายสัปดาห์นะครับ หรือแม้แต่ ภารกิจของนักสู้ตู้เกมก็ตาม นะครับ ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ เราจะได้รับเหรียญ G แล้วก็ตั๋วเงินเพื่อนนะตั๋วสีตั๋วสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นรูปตัว G เนี่ยนะครับ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับรางวัลนั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้ที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าผมทำครบหมดทุกภารกิจแล้วนะครับ ได้รับของรางวัลครบทุกชิ้นแล้ว มันก็เลยไม่ได้ปรากฏหน้านี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่า แล้วจะรู้ได้ยังไงครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า นะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงครับว่า เอ่อ ภารกิจหรือว่าของรางวัลเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ ให้เราดูตรงแถบสีเหลืองตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ไอ้แถบสีเหลืองตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีแต้มเท่าไหร่แล้วนะครับ เรามีแต้ม สองพัน สามพัน หรือมีแต้มเท่าไหร่นะครับ พอที่จะแลกรับรางวัลเลเวลไหนนั่นเอง นะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะสามารถปลดล็อกของรางวัลได้ครบทุกชิ้นนะครับ อ่า เราก็จะสามารถเคลียร์ในส่วนของภารกิจตัวนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับนักสู้ตู้เกมนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย